ที่นี่บ้านคลองประเวศหมู่สามหรือเรียกว่าเป่งโลงห้านะฮะทางนี้มีผลผู้คนรักกันณบ้านโรงห้านะครับ มีพืชผักสวนครัวหลากหลายนะครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมคลองเป็นส่วนใหญ่นะฮะพืชผักสวนครัวที่สามารถแบ่งปันก็ได้นี่มีหลากหลายชนิดมากนะฮะมีทั้งยืนต้นล้มลุกนะครับ และก็ไม้เลื้อย พืชผักสวนครัวต่างๆ เชิญชมเลยครับ ขอเชิญผู้ใหญ่แนะนำเลยครับ
ไม่เอา
เนื้อนาง
พิมพ์เด็ดแนะนำ
มะนาวมะกรูด
พิมพ์เด็ด
เอาเพียนเพียนเดินไป
ไม่ได้
พิมพ์เด็ดอะเนี่ยนี่มะอึกนะครับมะอึก
มะอึก
อ่าอันนี้
ของ
มะละกอ
หายากแล้วนะครับ
ของของโบราณหายาก
อันนี้หายากแล้วนะฮะ แต่ที่นี่ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ
ตำน้ำพริกอร่อยมาก
ตรงนี้ได้แบ่งปันสมาชิกในชุมชนด้วยนะฮะผู้คน
พริกขี้หนูสวนก็มี
พริกขี้หนูสวน
ผ่านไปผ่านมาก็สามารถใช้ประโยชน์ได้
นู่นเลย
นะครับอ่าที่นี่นะฮะแบ่งปันทุกครัวเรือนนะฮะ มีกินมีแบ่งปันทั้งเมล็ดพันธุ์และก็พืชผักสวนครัวนะครับ
รอที่หลังใครจะอยู่เลยเนี่ย
แบ่งปันทั้งพืชผล
ไม่ได้กินเลย
นะฮะผักผลไม้นะฮะ
ลาโจร
น่าอ่าชมดนด้าน
แบ่งแบ่งแบ่งปันจริงๆนะครับเพราะเก็บแล้วเนี่ยแบ่งปันจริง
อ่าอ่านี้ อ่า อ่าอ่าครับผม
เดี๋ยวจะต้ม
อ่ะ
ไปกับ
มีมะนาว มีหัวละพา มีมะละกอ แล้วก็กระชายใช่ไหมใช่
กระชาย
ใช่
ๆพิมพ์เด็ดแม่บ้านตำน้ำพริกมา
ดอกแค อีก มีดอกแค นะอันนี้มะนาวค่ะมะนาว
เอ้า มะนาว
มะนาวดอกมาดอกแคค่ะกล้วย
อ่าอันนี้มะนาวผู้ใหญ่จับมะนาวให้ดูหน่อยอ่าโอเค
เอออยู่ตรงนู้นเนี่ยตก
เดี๋ยวเราเอาคลิปนี้ไปเปลี่ยนอันนู้น
นี่อะไรบอระเพ็ดเหรอ
เออบอระเพ็ด
มะนาวครับมะนาวพันดก
มะนาว
ไม่ได้หลายอย่าง
ข่าตะไคร้
กระเจียวไม่ต้องไปชัยภูมินะครับ ที่นี่ก็มี
เนี่ยแล้วต้นนี่ต้นเพชรสังฆาตรู้จักว่าหนึ่ง
ไหนคะ
เนี่ยเนี่ยอยู่
อ่า
เดี๋ยวนี่สีดวง
อ๋อ พญาไร้ใบ
เออ
เป็นสังฆาแล้วก็หนานเฉาเวย
อันนี้อันนี้อะไรหนานเฉาเว่ยเหรอ
อ่าป่าซ้าย
หนานเฉาเว่ย
กระเจียวกระเจียวก็มีนะครับหัวหน้า
นี่อะไรเพชร
กระเจียวกระเจียวนะครับ
อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้
นอกจากนี้ ไม้ผล
ต้นยอ
มีกล้วยมีมะม่วงนะครับ